ป๊าดอีพ่ออีแม่เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อบาดนี้
ละโงกขาวใหญ่เนาะจ้ะ
โอ้ยพอแล้วครับบาดนี้
สองไข่
ไข่หนึ่งมีแนวกัดเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้านี่จูมเพิ่นครับ
ละโงกขาวบางหันเนาะจ้ะ
แม่นครับเพิ่นออกไกลกันเติบอยู่ประมาณเกือบบ่าอยู่เนาะ มาพออีกแล้วครับ ละโงกแดง
แดง แดงดง
มาพอสีชมพูแล้วครับ
ผึ้งเขาสีชมพูเด้อจ้ะ
ครับแกงแซ่บครับผม
ออกใหม่ๆเนาะจ้ะ
มีรสหวานนิดๆกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับผมบ่มีขมบ่มีเฟือนเด้อครับ แดงกอเด้อ
แดงคืนคืน
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
บ่เปื้อนเด้อเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่บ้านหนองเม็กเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบรรยากาศฟ้าครึ้มครับผมยามมื้อเช้าเนาะ ครับผมกะพามาหาเห็ดครับผมพิกัดหมายก็อยู่ป่าบนบ้านหนองเม็กเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมาพ้อกันวันที่เท่าใดอีแม่
วันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2568เด้อจ้ะ
ไปลุ้นไปชมนำลูกนำหลานครับมื้อนี้ฮอดพะลานแล้วเนาะ
จ้า
ครับไปลองเบิ่งเห็ดพะลานครับผม
ไปเลยจ้า
ไปเลยครับให้ไปลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนนำเลยเด้อครับผมไปลุ้นไปชมนำลูกนำหลานครับ
เห็ดละโงกเด้อจ้ะ
จึ๊บจึ๊บ
เอาตัวนี้ก่อนไข่
พี่
ละโงกเด้อจ้ะละโงกยังหนอ
ครับ ละโงกเหลือง
พิสูจน์
หัวขางพะลานครับ
ปาด น่าแหละเด้อจ้ะ
ครับ น่าแหละเด้อ
อุ้ย
ดอกงามแฮงครับ
ขากขากมีอ้ายดอกนึง
โอ้ยกำลังหมุนเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเนี่ยมื้ออื่นออกอีกเด้อนี่ครับสภาพไม้เด้อครับฮะ
นี่
น่าแลบ่อีแม่
แม่นกำลังขึ้นเลย
ป๊าดอุ้ยแบบหลายเด้อนี่
นี่
เก็บเลยอีแม่
กำลังโผล่เนาะจ้ะ
โอ้ยน่าแลแบบนี้แซ่บครับผม
บ่มีรสหึ่นเด้อจ้ะ
บ่หึ่นเด้อครับขั้นหลังเขียวๆน่ะจังหึ่นครับขั้นหลังม่วงนี่
เอาทางนี้ก่อน
แซ่บครับผมแกงแซ่บแฮง
กำลังเลยเนาะจ้ะ
กำลัง
จุ่มๆเลยนั่นแหละแบบนี้เพิ่นสิออกหนุ่มๆเนาะจ้ะ
แม่นครับแต่กำลังง่ายอยู่เด้อครับ สภาพหลังผู้ครับผม ย่างหาไปเรื่อยๆบริเวณป่าหั่ง ป่าเต็งลังนี่แหละครับแถวนี้แหละ พอละโงกครับ ละโงกเหลืองละโงกพระลานกะดอกอยากหน่อยก็ละโงกดงแน่หน่อยนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับก็ตามธรรมดาพื้นที่เพิ่นครับกับพ่ออยู่เรื่อยๆอยู่เด้อครับ
เพิ่นออกในพระลานก่อนเนาะจ้ะ
แม่นครับ แถวนี้คล้ายๆเนื้อครับผม เพราะว่าแปลนครับ โล่งโล่งแห้งครับสิเดี๋ยวเห็นคนยางเลยโอ้คนก็ยางอยู่ ครับบรรยากาศเพิ่น โล่ง ขั้นพระลานโล่งแห้งยางอยู่สองคนแนวเห็นไกลอยู่ครับ
ป๊าดเป็นละโงกเรื่อง
ครับ
<laughs> บานก็เอาเนาะจ้ะ
แม่นครับ มาพอพ่อใหญ่เด้อครับ บ้านไหนก็พ่อใหญ่ผมก็ลืม
มันอัน โนโมโดนนหมึกเดือย
โอ้นอนบักเดือยเด้อครับมาสองคนบ่พอ
สองคู่ขาก่อน
โอ้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีพ่อใหญ่ทำเด้อครับ FC ครับผมใช้ของพอได้บ่
นี่แต่เท่าๆ
โอ้ได้อยู่ครับก็พอได้แกงอยู่เนาะ
ว่าทราบว่าพ้นก็นี่
ละโงกเรื่องบาน
บ้านครับ
ก็ยื่นอยู่นี่
จูมก่อนอ้าย
ครับ
น่ะแหละจูมนี่นั่นอ้ายจูมหนึ่ง พี่
เก็บเลยโอ้ยมืออื่นสิได้มานี่แล้วมืออื่น
นี่
มาเล่มเพชรนาเลยแล้วมืออื่น
น่ะแหละพ่อคุ้ม
กินข้าวเถอะ กินข้าวบ่ ฮะ หิวข้าวเลย
เขา สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้พอกันดีแล้วครับผมมือนี้
มานำกันเด้อครับบ่แม่นพ่อ
ยังม่นดนเลยครับผม
ไข่เด้อจ้ะ
ไข่ละโงกเด้อครับละโงกเป็นละโงกพระลานเป็นละโงกเหลืองครับส่วนมาก
เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะ
ครับ เลยดอกนี่งามแฮง โหเด้อครับนี่ นะ ของแท้
100%
ละโงกเหลือง นี่ก็แม่น มื้อนี้ลูกหลานขอจิ้มครับ
เปื่อนค่ะ เหลืองเด้อจ้ะ
แม่นครับ ดอกงามครับ
กำลังมือตา ไข่
น้องเพ่นบานทาน้องเพ่นเลย น้องเพ่นมาสาโหด
บุษาก่อนเนาะ
ทาบ่ทันเพิ่นว่า
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
ครับ ส่วนนี้กำลังออก
เด้อจ้ะ
ครับ ล่างกันเถิง
แต่ว่าค่ะ ยังน้อยๆอยู่เนาะ
ดอกงามเลย
มาเลย
ดอกหน่อยเพิ่น ครับละโงกขาว
เสือได้อยู่เด้อจ้ะ
เอ้านี่จูมเพิ่นครับ
ละโงกขาววางหันเนาะจ้ะ
แม่นครับเพิ่นออกไกลกันเติบอยู่ประมาณเกือบบ่าอยู่เนาะ
ละโงกเหลืองเด้อจ้ะ
ข้างนอกกัดนี่เนาะ
แม่
ป๊าดอีพ่ออีแม่เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อบาดนี้
ละโงกขาวใหญ่เนาะจ้ะ
โอ้ยพอแล้วครับบาดนี้
สองไข่
ไข่หนึ่งมีแนวกัดเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
ใบไม้ตูนๆแม่นเลย
นี่หน่อยตูน มาบ่ทัน มาบ่ทันสาไปเก่าหนึ่ง ละโงกขาวใหญ่ ไปปนเด้อครับ มาพออีกแล้วครับ ละโงกแดง
แดง แดงดง
แดงส้ม
กำลัง
แดง
หัวเหลื่อมๆเนาะจ้ะ
ครับ
เพิ่งยังก็อ้าย
เพิ่งบักว่า
แม่นบ่
เพิ่งดำเด้อครับ เห็ดเพิ่งดำเด้อ
เพิ่งดำเนาะจ้ะ
แม่นครับ
พี่อ้าย
เขามาถ่ายมุมจังเห็นคักเนาะ
เพิ่งดำงามๆเด้อจ้ะ
ครับ
กำลังจุ่มๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ ขางามคักเนาะ
แม่น แดงขามเด้อจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ย
ขาโกน
ขาโกนจ่อย
โกนกระช่าง โกนกระแสบคือเก่าพุ่นนะ
แดงขามเนาะจ้ะ
แม่น
ดอกนี่ดำเด้อจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยขาเพิ่น
ขางามแฮง
ตันคือจะแกงแซ่บคักเนาะ
แซ่บเด้อครับเห็นว่าดอกดำๆหวาน ขากะยำกึดๆครับผม ดอกกะกึดๆเนาะน้องเพ็ญ
แม่น
ครับเวลาแกง
อ่ะเอาดอกนี้ก่อน
เดี๋ยวดอกนี้ก่อน ลูกเรือดอกนะ เอาดอกใหญ่ก่อน ดอกใหญ่กับดอกน้อย เป็นดอกน้อยบ่
เห็น ดำเด้อจ้ะ
ครับ จุ่มเก่า
พี่อ้าย อีกดอกนึง
นี่นะ กำลังออกด้วย
แม่น
เอาเห็ดผึ่งไข่ต่อครับผม
แม่นจ้ะ
แดงข้ามครับออกใหม่
แม่นจ้ะแต่ว่ารอบนี้ขาโกนๆเนาะ เอาอยู่บ่นี่เอาลุ้นเนาะ
เพิ่งดำก็ออกตัวนี้ ปลานี่ดอกบานเพิ่นอีแม่
ปืดบานใหญ่ๆ
บานใหม่ๆเด้อครับพี่ท้องหนึ่งสอง
ใส่ล่ะ
พี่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  สาม เอาเก็บเก็บเก็บ สามอีหลีได้นี่
ได้ดอกหนึ่ง
นั่นดิ ทางกุ๊กใหม่ ลูกออก
ลูกก็ใส่
ลูกออกจังสิเห็นเห็ด นั่นที่ดอกนึง
สี่
สี่บ่น้องเพ่น
เนี่ยตัวนี้ปวกกิน เอาบ่ได้
พอดีเลยซ้ำนี่ บ่หน่อยบ่ใหญ่ครับอยู่ระดับกลางๆเนาะ ให้ดอกหนึงอีแม่ เก็บเก็บเก็บ
เฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดแดงข้ามที่ราคาซ้ำแขนนี่
โอ้ยขา
โอ้ยโหดโหดโหด มาพอสีชมพูแล้วครับ
ผึ่งเขาสีชมพูเด้อจ้ะ
ครับแกงแซ่บครับผมหวานครับผม
ออกใหม่ๆเนาะจ้ะ
มีรสหวานนิดๆกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ครับผมบ่มีขมบ่มีเฟือนเด้อครับ ดำเด้อครับ กำลังออกใหม่
ดำเด้อจ้ะ
กำลังออกครับ ตัวนี้ออกได้สองมือ
บานแข็ง แดงขามเด้อจ้ะ
กำลังออกครับ
มีอ้าย ออก
ดอกนึงได้ปะ
บ่ได้ ได้จ้ะ ออกน้ำกันก็เฮ็ดแดงขามนะจ้ะ
เพิ่งไก่ไก่ด้วยครับ
บ่ได้เด้ออ้าย
ได้ปะ
ปาดเอาได้บ่นี่ดอกนี่
เนาะ ได้โอ้ได้ปะบ่ได้ก็อย่าเอาเด้อ
ดอกนี้บ่ได้ นี่ดอกได้
เฮ้ย ดอกนี่ คือไงครับเสียอีแม่
แกงสีดอกนี่อิ่มเลยเด้นี่
ปาดดอก เอ้าดอกน้อยๆก็มีเลย
ขาจุกปุกอยู่
เฮ็ดบ่น้องเพื่อน เฮ็ดหยัง
ดำ
ผึ้งดำเด้อครับ
วันนี้เน้นผึ้งดำ
ละโงกก็มีอยู่ เผิ้งเขาเด้อครับ เขาแขนบ่
เขาแขน
หลากหลายเห็ดอยู่เนาะอีแม่เนาะ
แม่นจ้ะเห็ดผึ้งไข่เด้อจ้ะ
ครับเผิ้งไข่ก็มี กอเด้อครับ แดงกอเด้อ
เอ้ยแดงจึงคืง
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ แดงขาลายเด้อครับ ผึ้งแดงขาลายครับผม
อยู่
แดงข้ามเด้อครับ
กำลังออกนะจ๊ะ
แม่นครับ
สีเพิ่น
กำลังออกยัง
แม่นจ้ะ
งามๆเนาะ เฮ็ดผึ้งแต่ไก่บ่
แม่นจ้ะ
น้ำอ้อยเนาะ
น้ำอ้อย ดอกนี่
งามครับ นั่นดิ
น้อยโพด ขาลายเลือดเด้อจ้ะ ขาลายเลือดเด้อจ้ะปาดขาเพิ่น
ค่ะ
เฮ็ดหยังเนี่ย ขาวดิน ละโงกขาวเด้อจ้ะ
ต้องออกขาวหน่อย
ปาดจูนี่เนาะจ้ะ
ผู้งาม
ไข่หนึ่ง
ตอนนี้ก็พักผ่อนเด้อครับ ครับกะสิแกงเห็ดกินข้าวเว้นครับผม แกงเห็ดแต่ว่า บ่ได้กินให้เบิ่ง ครับตัวนี้ของหมู่มานำกันครับผม ของเงินสร้างกุ้งเด้อครับหรือว่าล่องกุ้ง ตัวนี้ของ คนบ้านป่าครับผมน้องเพ่นครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับ กะสิเลี้ยงให้สวยงามครับผมเฮ็ดบานกะสิแกงเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะมื้อนี้ได้หลากหลายเห็ดเด้อจ้ะ
ได้หลายอย่างเอาใส่เลย
เป็นเห็ดรวมๆเนาะจ้ะ
ครับให้เบิ่งบรรยากาศนำ
ผึ้งขาวสีชมพู
เช้ามีแห้งพักผ่อน
ย้อนใจ
ผู้หนึ่งอยู่น้ำผลครับเห็นบ่เนาะโอ้ พระท่านเห็นอยู่
มุมๆสาวๆอยู่
ผู้ <laughs> นี่ครับมองอยู่มองเศร้า เศร้าไม่แห้งกินข้าวกินน้ำ เหงื่อออกหลายจนได้ตากเสือไว้ครับ <laughs> ก็เต็มตาอยู่ดอกเด้อครับแต่ว่า
ยังห่างเนาะ
ยังห่างครับผมยางกะจนทั่วผู้ครับผม
จังไดซ้ำนี่เนาะจ้ะ
จังไดซ้ำเห็นนี่ซ้ำสรุปให้เห็นนี่ครับ ก็สิมีเห็ดกอแดง
ก็แดงดอกหนึ่ง
เล็กน้อย เห็ดผึ้ง
ผึ้งดำ
ดำครับผมเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สีชมพู
ผึ้งสีชมพูผึ้ง เห็ดผึ้งแดงขามเห็ดละโงกเนาะจ้ะ
ครับแดงข้ามละโงกก็ออกเกือบทุกเห็ดอยู่ครับแต่ว่า
ห่าง
ห่างละโงกครับผมนี่ แล้วก็สิมี เห็ดพึ่งข้าวแคนครับผม จะมีแต่ของงามๆอยู่มัน สุดยอดอยู่นี่ อาจจะมีควนแหน่จักหน่อยครับผม
ดังไฟ
ดังไฟจักหน่อยสิแกงเห็ด กินกับข้าวครับผม มาป่ากะ เฮ็ดกินอยู่ป่าครับผมเอาบรรยากาศนำเศร้าเมื่อยไปนำ กะสุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ อลังการอยู่
อุ๊ยหัวหลุด
หัวรุดกะสร้าง แกงเลยก็ได้ ครับแต่ กะสิหาไปอีกอยู่น้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
กินข้าวแล้วครับผมช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย
บ่ายสองแล้วมั้ง
ครับเกือบบ่ายสองแล้วล่ะเพื่อๆกับบ่ายสองแล้วครับ บ่ทันผมบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์คือกัน ครับมื้อนี้ก็โศกกะมานอยู่ครับก็ไข่กว่าทุกวันอยู่เนาะ ครับจักหน่อยจักสิเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับความงามเพิ่นยังแต่งกับตาอยู่ นี่ ต้มใส่ใบออกแบบทาแล้วครับจักหน่อยสิเอาสมเอาหยังมาใส่
สมตัวละใส่
ครับกินแซ่บๆมื้อนี้จังสิลงเมื่อ จังสิหาเห็ดกลับบ้านครับผมกระตาบักใหญ่ครับผม บ่แม่นกระตาน้อยๆเนาะ อะ นี่ครับเห็ดสีแกงมัน ครับสีแกงเห็ดบานก็สิเอาดอกอันนี้ใส่น้ำ หาอะไรไปล้างเห็ดไปใช่ไหม ล้างอยู่น้ำพุ่นแล้วครับพูดทางใต้ ฮ้อนได้ที่แล้วครับหมอนี่ก็หมอประจำการอยู่นี่ครับผม
บ่เมื่อเนาะ
หมอบ่เมื่อน้ำครับทาอยู่นี่ตลอด อู้เป็นตาแสบคักบรรยากาศครับผม กินข้าวอยู่ป่าครับผมแต่ว่าลูกหลานบ่กินให้เบิ่งเด้อครับก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดยาให้เบิ่ง ใส่เป็นปลาแดกเป็น สมแบบครับผมแล้วก็น้ำปลาก็ใส่แล้วล่ะ ย่างใส่ชูรสเอามาใส่อีแม่หอมก็ใส่เป็นหอมแดงกับหอมกระเทียมครับผม เพราะว่า ใส่แบบ กินแบบง่ายๆครับผมแกงอยู่ป่าเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บ นี่เนี่ยผ้าแซ่บผ้านัว เรียบร้อยแล้วครับถ้าแต่กินบาดนี้ ครับผม สุกแล้วเด้อครับตอนนี้ แต่ลูกหลานก็สิบ่กินให้เบิ่งครับผมขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อครับนี่แหละ แกงเห็ดอยู่ป่าครับผม ก็หอมอยู่ครับ
แซ่บอยู่
โอ้ย แซ่บครับแซ่บ คือมาออกจังซี่
<laughs> อยากออกแห้งเนาะจ้ะ
เอ้า ออกอยู่ใต้ค้อนก็ออกโอ้ออกอยู่ใต้หินก็ออก
เออใส่หิน
เอ้าบัดสิมาน บ่สองเลยนะ
สาม ปาดละโงกเหลืองเด้อจ้ะ ตัวนี้กำลังบานใหม่ๆแม่นจ้ะ
กำลังงามเนาะ กำลังงามกินข้าวแล้วก็หาเห็ดต่อครับผม
คือจูมงามแท้
งามคักเนาะ พอดีเลย
โอ้จูม
ดูงามเนาะ
บ่เปื้อนเลยเนาะจ้ะ
ดอกแบบงาม งงบ่น้องเพ่น
แม่น
อ้าว
มื้อเช้าบ่เห็น
บ่ได้เบิ่ง
นี่บักหลายดอกหนึ่ง
เก็บเลยเก็บเลย
มาบักหลายคนเลย
แม่นเบิดเลยบาดนี้ เอาโลด
บานบางหันนี่เนาะ เอาเลยเด้อจ้ะ
บานใหม่ๆ
บานใหม่ๆ เอาไป แกง แม่นบ่ล่ะ
นะ
โอ้ เสียดายเด้
เสียดายเนี่ย
บานเถาก็มี
เอาเท่านั้นละ
นี่บานใหญ่เพิ่น
เอาอยู่บ่
บ่เอาดอก
บานใหญ่เนาะ เอามาใส่กระตา ไว้พอดีละ
เหลือง มื้อนี้มีแต่เหลืองเนาะ
สีเหลืองครับ เอาย้ำมาผีก็ได้น้องเพชร ข่อยแห้งเนี่ย ข่อยเงียง เอินกันเมื่อแล้วครับ ครับผมมื้อนี้ก็โศกกมันเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะได้ ตาหนึ่งเนาะตาก็บ่แม่นตาหน่อยๆเด้อจ้ะก็แบ่งแกงน้ำหน่อยเนาะ
ครับแกงน้ำ
แม่นจ้ะแกงกินเว้น เอ้ยเฮ็ดละโงกก็ สีเพิ่นเนาะ
สีงาม
เหลืองงามเด้อจ้ะ
ครับสุดยอด
มื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดรวมเนาะจ้ะ
ครับเริ่มแล้วครับ
แม่นจ้ะก็สิมีเฮ็ดละโงกเหลืองละโงกแดงละโงกขาวแล้วก็เฮ็ด ผึ่งดำเนาะ
เปิงดำ
แล้วก็แดงขามเด้อจ้ะมื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดรวมๆจ้ะ
งามเนาะ
แม่น จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่เด้อครับทั้งในและต่างประเทศครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม ก่อนเสียมลาพระจากกะ ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมคงมาตรปรารถนาครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ